ให้ลืมตาทำ เคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้รู้ มันเป็นการไหลไปตามธรรมชาติของมัน ตาก็ไม่ต้องบังคับให้มันหลับ ให้มันกระพริบขึ้นลงได้ตามธรรมชาติ เหลือบซ้ายแลขวาก็ได้ มันจึงเป็นการปฏิบัติธรรมกับธรรมชาติ และมันก็รู้กับธรรมชาติจริงๆ หนทางไปสู่ความสิ้นสุดของทุกข์นี้ เป็นหนทางที่ง่าย เหตุที่ยากเพราะเราไม่รู้มันอย่างแท้จริง เราจึงมีแต่ความลังเลและสงสัย การที่เราเคลื่อนไหว แปลว่าปลุกตัวเราให้ตื่น เมื่อมันคิด ให้มันรู้ ความรู้ มันจะไปดับโทสะ โมหะ โลภะ จะดับความยึดมั่น ถือมั่น แล้วจิตใจเราก็เป็นปกติ เมื่อเป็นปกติแล้ว สิ่งใดมาถูกเรา เราจะรู้สึกทั้งหมด เมื่อรู้สึกแล้ว เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดออกจากกัน ไม่มี นี่แหละที่ว่า พระพุทธเจ้าฆ่าคนให้ตาย มีแต่ชีวิตของพระล้วนๆ ชีวิตของพระไม่มีเกิด ไม่มีตาย